สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาเรียนกันในเรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาการหารค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถแก้โจทย์ปัญหาการหารได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พลอยจะพาเพื่อนๆมาตะลุยโจทย์ปัญหาการหารกันค่ะ ไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะมีโจทย์ปัญหาสนุกๆอะไร รอให้เราหาคำตอบกันอยู่บ้าง
ก่อนจะไปสนุกกับโจทย์ปัญหานั้น น้องๆ อย่าลืมหลักการแก้โจทย์ปัญหานะครับ วิเคราะห์สิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามเพื่อตัดสินใจเลือกวิธีหาคำตอบ คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องนำมาพิจารณาเพื่อหาคำตอบครับ เราไปดูโจทย์ปัญหากันเลยดีกว่าครับ
คุณครูมีลูกอม 12 เม็ด แบ่งให้เด็กคนละเท่าๆกัน 4 คน จะได้คนละกี่เม็ด นักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบกันหน่อยนะคะ
ในโจทย์ข้อนี้สิ่งที่โจทย์บอกเรามาก็คือจำนวนลูกอมที่คุณครูมี 12 เม็ดและจำนวนเด็กที่จะแจกลูกอม 4 คนคนละเท่าๆกัน ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ เด็กจะได้ลูกอมคนละกี่เม็ด ในโจทย์ข้อนี้เราสามารถหาจำนวนลูกอมที่เด็กแต่ละคนจะได้ โดยการนำจำนวนลูกอมที่คุณครูมี หารด้วยจำนวนเด็กที่คุณครูจะแบ่งลูกอมให้ ซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ 12 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองครับ จากสิ่งที่โจทย์บอกทำให้เราสามารถหาจำนวนลูกอมที่เด็กแต่ละคนจะได้ โดยนำจำนวนลูกอมที่ครูมี 12 เม็ดหารด้วยจำนวนเด็กที่ครูจะแบ่งให้ 4 คน จะได้ 12 หารด้วย 4 เราจะใช้สูตรคูณแม่ 4 ในการหาคำตอบ โดยหาว่า 4 คูณจำนวนใดแล้วได้ 12 4 คูณ 1 เท่ากับ 4 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 จากสูตรคูณเราจะพบว่า 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 ดังนั้นคำตอบคือเด็กจะได้ลูกอมคนละ 3 เม็ดครับ
แม่ค้ามีดอกบัว 35 ดอก นำมามัดเป็นกำ กำละ 5 ดอก ได้ดอกบัวทั้งหมดกี่กำ
ในโจทย์ข้อนี้สิ่งที่โจทย์บอกเรามาก็คือจำนวนดอกบัวที่แม่ค้ามี 35 ดอก และจำนวนดอกบัวที่นำมามัดเป็นกำกำละ 5 ดอก ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือจำนวนกำดอกบัวที่มัดได้ เราสามารถหาจำนวนกำของดอกบัวได้ โดยการนำจำนวนดอกบัวทั้งหมด หารด้วยจำนวนดอกบัวในแต่ละกำซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ 35 หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่ครับ
จากสิ่งที่โจทย์บอกทำให้เราสามารถหาจำนวนกำของดอกบัวได้ โดยนำจำนวนดอกบัวที่มี 35 ดอก หารด้วยจำนวนดอกบัวในแต่ละกำ 5 ดอก จะได้ 35 หารด้วย 5 เราจะใช้สูตรคูณแม่ 5 ในการหาคำตอบว่า 5 คูณจำนวนใดแล้วได้ 5 5คูณ1เท่ากับ 5 5คูณ2เท่ากับ 10 5คูณ3เท่ากับ 15 5คูณ4เท่ากับ 20 5คูณ5เท่ากับ 25 5คูณ6เท่ากับ 30 5คูณ7เท่ากับ 35 จากสูตรคูณเราจะพบว่า5คูณ7เท่ากับ 35 ดังนั้นจะได้ดอกบัวทั้งหมด 7 กรัม ตอบจะได้ดอกบัวทั้งหมด 7 กรัมนั่นเองค่ะ
มีนมเปรี้ยวอยู่ 72 ขวด ส่งให้ร้านค้า 8 ร้านเท่าๆกัน จะได้ร้านละกี่ขวด ในโจทย์ข้อนี้ สิ่งที่โจทย์บอกเรามาก็คือจำนวนนมเปรี้ยวทั้งหมด 72 ขวด และจำนวนร้านค้าที่ต้องส่งนมเปรี้ยว 8 ร้านร้านละเท่าๆกัน ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือจำนวนนมเปรี้ยวที่แต่ละร้านจะได้ ในโจทย์ข้อนี้เราสามารถหาจำนวนนมเปรี้ยวที่แต่ละร้านจะได้ โดยการนำจำนวนนมเปรี้ยวทั้งหมดหารด้วยจำนวนร้านที่จะต้องส่งนมเปรี้ยว ซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ 72 หารด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่
จากสิ่งที่โจทย์บอกทำให้เราสามารถหาจำนวนนมเปรี้ยวที่แต่ละร้านจะได้ โดยนำจำนวนนมเปรี้ยวทั้งหมด 72 ขวด หารด้วยจำนวนร้านค้าที่จะต้องส่ง
เท่าๆกัน 8 ร้าน
จะได้ 72 หารด้วย 8 เราจะใช้สูตรคูณแม่ 8 ในการหาคำตอบ โดยหาว่า 8 คูณจำนวนใดแล้วได้ 72 8คูณ1เท่ากับ 8 8คูณ2เท่ากับ 16 8คูณ3เท่ากับ 24 8คูณ4เท่ากับ 32 8คูณ5เท่ากับ 40 8คูณ6เท่ากับ 48 8คูณ7เท่ากับ 56 8คูณ8เท่ากับ 64 8คูณ9เท่ากับ 72 จากสูตรคูณเราจะพบว่า8คูณ9เท่ากับ 72 ดังนั้นจะได้นมเปรี้ยวร้านละ 9 ขวด ตอบได้ร้านละ 9 ขวด เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ เข้าใจวิธีการทำโจทย์ปัญหากันแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ถึงตาเพื่อนๆไปหาคำตอบจากโจทย์ปัญหาพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ โจทย์ปัญหาการหารไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดสนุกๆกันดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย
ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน เรามาเรียนรู้สิ่งที่ได้เรียนจากวันนี้กันก่อนนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการหารมีขั้นตอนการหาคำตอบดังนี้ 1. ทำความเข้าใจปัญหา 2. วางแผนและดำเนินการตามแผน 3. ตรวจสอบคำตอบก่อนตอบนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเนื้อหาที่จะสอนนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ